นี่คืออาหารของแมว นะ นี่เต็มไปหมดเลย นะเยอะแยะนะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวมากินอาหารกัน วันนี้เอาอาหารมาเลี้ยง มา เดี๋ยวเอาอาหารให้กิน นี่ เยอะเลย15ตัว นะเลี้ยงกันไปนะเยอะแยะมากมาย นะ มีแต่คนเอามาปล่อยนะเราก็เมตตาเลี้ยงดูให้เขามีที่อยู่ที่กินมีชีวิตอยู่ต่อไป นะ เดี๋ยวข้าวกินมากินอาหารกินอาหารเอาอาหารให้กินแล้วนะมาเลย เมียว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 